สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะแทนแทนแทนนี่ วันนี้ของจริงไม่หลอกนะคะ อ่าสองวันก่อนเนาะบอกว่าจะพาดูรถรุ่นใหม่ แต่พาไปดู ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะโฉมเดิม วันนี้นี่เลยโฉมใหม่ใหม่กิ๊กกิ๊กนะคะ ให้เห็นเบื้องหลังกันไปเลยค่ะว่าใหม่ขนาดที่ ทีมงานของชาญยนต์นะคะกำลังมาเก็บรูปอยู่เลยค่ะ ใหม่จริง ส่งตรงจากโรงงานเมื่อวานนะคะ มาถึงเราวันนี้ช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะคะ ก็เอาลงมา ทำวิดีโอให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ อันนี้คือรุ่น ซี บี สามร้อย นะคะ ตัวนี้คือ New CB สามร้อย อาร์ ตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เปิดตัวครั้งแรกนะคะ เปิดตัวตอนอยู่ที่ยุโรปนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็มีลูกค้าถามไถ่เซลล์พี่นกมาเยอะมากๆเหมือนกันค่ะว่าเมื่อไหร่ Honda จะวางจำหน่ายตัว New CB สามร้อย อาร์ ตัวนี้นะคะ ก็ไม่กล้าตอบเหมือนกัน เพราะไม่คิดว่าจะมีขายนะคะ ก็เลยตอบว่าน่าจะยังไม่ไวๆนี้ แต่สุดท้ายนะคะ เอ่อ เดือนนี้เดือนที่แปดเนาะ แปดเดือนผ่านไปก็มีมาแล้วนะคะ กับ New CB สามร้อย อาร์ ค่ะ นี่ แต่ว่าของไทย ผลิตแล้วก็วางจำหน่ายอยู่สามสี โดยสีนี้นะคะ นี่สีเหลืองนะคะ สีเหลืองคันนี้เป็นสีที่ใช้โฆษณาอยู่บนหน้าเว็บไซต์แล้วก็หน้าเพจของอ่า Honda นะคะ จะเห็นสีนี้เป็นสีที่แบบเปิดตัวเลย สีเหลืองแจ่มมากๆนะคะ ตอนแรกเห็นในอ่าเห็นในแอดโฆษณาก็ไม่คิดว่าแบบจะแจ่มและก็สวยได้ขนาดนี้ แต่พอมาเห็นรถจริงนะคะ บอกเลยว่าแบบหืม คือถ้าขับเนี่ยต้องมีสาวต้องเหลียวหลัง ถ้าหนุ่มๆขับต้องมีสาวเหลียวหลังแน่นอนนะคะอ่ะสีที่สองด้านซ้ายมือเลยค่ะ อันนี้เป็น New CB สามร้อย นะคะ สีแดง ซึ่งโฉมก่อนหน้านี้นะคะ หรือโฉม สองพันสิบเก้า เนี่ยอ่าก็มีสีแดงเหมือนกัน แต่จะเป็นแดงคนละโทน ตัวนี้ให้แดงที่เป็นแดงเข้มขึ้นนะคะ ก็จะดูแบบเพิ่มความดุดันนะคะ เส้นสายก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นแดงเข้มสีแดงออกสไตล์แดงเลือดนกนะคะ ก็จะดูให้รถเนี่ย มีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะ เหมือนแบบเหมือนหนุ่มๆเล่นกล้ามได้เห็นมัดกล้ามเนื้อของเขาชัดเจนมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีแดงโทนใหม่นะคะ แล้วก็คันด้านนู้นเลยค่ะ เดินอ้อมหลังไปเลยค่ะ จะได้เห็นด้านท้ายนะคะ เห็นด้านท้ายของตากล้องเรานั่นเอง <laughs> นะคะ อันนี้ก็ในส่วนของ อ่าด้านท้ายนะคะ dimension ต่างๆของตัวรถเนี่ยเหมือนกับโฉม สองพันสิบเก้า อ่ะแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ จะมีในส่วนของตัวท่อไอเสียนะคะ อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่จากโฉม สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ อันเนี้ยถ้าถามถึงเรื่องความสวยหรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ให้ดีไซน์ใหม่อ่ะไปดูสีสุดท้ายกันค่ะ คือสีดำ นี่ สีดำของ ซี บี สามร้อย นะคะ ของ CB300R โฉม สองพันยี่สิบสอง ของเขาก็จะเป็น ดำตลอดทั้งคันมาเลย เพราะว่าถ้าเป็นโฉม สองพันสิบเก้า เนี่ย ตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตรงนี้กลับขึ้นมาก่อน <laughs> ตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นสีออกเทาๆนะคะ ในส่วนของชุดโคม แต่พอมาเป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง ให้โทนสีดำมาเลยตลอดทั้งคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพนะคะ ตัวนี้เป็น upside down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรเหมือนกัน แต่ว่า เขามีความพรีเมียม แล้วก็ให้ความโดดเด่นด้วยโทนสีดำนะคะ ดังนั้นเนี่ยสีดำของโฉม สองพันยี่สิบสอง ของเจ้า CB300R บอกเลยว่าเข้มและดุขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ นี่ให้ดูกันแบบ สายสาย naked นะคะ เท่ๆ cool ๆบอกเลยว่าเห็นเนี่ยต้องมีโดนใจแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้จะเป็นดำดำ matte นะคะ ก็มีความเป็นสีด้านเนาะ เป็นกึ่งกึ่งสีด้าน แต่ว่าไม่ได้ด้านขนาดที่ว่าเอ่อ ด้านจนแบบโดนอะไรนิดหน่อยแล้วเป็นรอยนะคะ อันนี้เขาก็ยังมีความแบบกึ่งกึ่งสีด้านนะคะ นี่ก็ให้ความแบบ เอ่อเห็นเส้นสายของรถเนี่ยแบบเน้นๆกันไปเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในเรื่องของสเปค แล้วก็ออปชันอื่นๆนะคะว่าในเจ้า CB300R นะคะ ตัวนี้มีอะไรปรับขึ้นมาบ้าง ราคาเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากราคาก่อนไหมนะคะ ขออนุญาตเปิดโพยนะคะ จริงๆต้องเปิดโพยเกือบตลอดทั้งคลิปเลย <laughs> เพราะว่ามันใหม่มากจริงๆนะคะ ในส่วนของ ซี บี ตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้รหัสรุ่นตัวใหม่ใช้ว่า ซี บี เอฟ สามร้อย เอ็น เอ พี นะคะ ตัวนี้ อ่ารหัสห้อยท้ายคือ ที เอช อันนี้ไม่ได้ผลิตที่อ่ายุโรปนะคะ เปิดตัวครั้งแรกที่ยุโรป แต่ว่าผลิตที่ไทยนะคะ ที่ไทย Honda อ่าไทยไทย Honda Manufacturing นะคะผลิตที่ไทยเนาะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ค่ะ ตัว ซี บี สามร้อย โฉม สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนั้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ ล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะหยุดผลิตเนี่ย ราคา Honda ปรับอยู่ที่ หนึ่งแส ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นมาจากตัวโฉม สองพันสิบเก้า แค่ สามพันห้าร้อย กับ สิบ บาทเท่านั้น เพิ่มขึ้นมาแค่ สามพันห้าร้อย แต่ดูว่าออปชันมีอะไรเพิ่มนะคะ ตัวเพิ่มเนาะในส่วนของอ่ะพูดถึงสรีระก่อนเลย ในส่วนของสรีระของเขาเนี่ยเขายังเหมือนเดิมนะคะ dimension เดิมๆ นั่นคือในเรื่องของความยาว ความสูง แล้วก็น้ำหนักนะคะ ตัวพวกนี้ยังให้สเปคเดิมๆมา นั่นก็คือในส่วนของความยาวตัวรถเนาะอยู่ที่ สองพัน กับ สิบสองมิลลิเมตรนะคะ ในส่วนของความกว้างตัวรถเนี่ยอยู่ที่อ่าแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ในส่วนของความสูงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง ความสูงจากตัวเบาะนะคะ จนถึงพื้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็เท่าเดิมอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มิล ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเคยขับตัวเดิม แล้วรู้สึกว่าแบบอืม feeling ยังไง อันนี้ให้ feeling เหมือนเดิมเด๊ะๆนะคะ น้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมเช่นเดิมค่ะอ่ะ ในส่วนของความจุถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ความจุถังน้ำมันก็อยู่ที่อ่าอันนี้อยู่ที่ สิบ ลิตรนะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบ ลิตร อัตราสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ หรือว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง นะคะ กิโลเมตรต่อลิตร อ่ะ คราวนี้มาดูส่วนที่แตกต่างกัน ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เริ่มจากอันนี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ อันนี้ไม่ได้ต่อแบตเอาไว้ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ขายนะคะ ดูอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมๆ เหมือนโฉม สองพันสิบเก้า แต่จริงๆแล้วเขามีสิ่งที่ปรับนะบอกเลย นั่นคือเขาให้ในส่วนของการมีตำแหน่งเกียร์ขึ้นมาให้นั่นเองค่ะ นี่เขาจะอยู่ตรงมุมด้านขวาฝั่งนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยทราบเลยว่ากำลังอยู่ในเกียร์ไหนนะคะ เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามจะเห็นหมดเลยเนาะอ่ะแล้วมีอะไรเพิ่มมาอีก ตัวนี้นะคะถ่ายจากฝั่งนู้นก็ได้นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของ ซี บี ของ ซี บี สามร้อย นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็ยังเป็นแบบอ่า Double Overhead Camshaft นะคะ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่สิ่งที่เพิ่มมานะคะ จากตัวโฉม สองพันสิบเก้า ก็คือให้ในส่วนของ Assist Slipper Clutch มา อ่า สายลุยสายสปอร์ตบอกเลยว่าเวลาที่ขับยาวๆ แล้วอยากได้ feeling ในการขับขี่ ต้องการแบบบางทีมีการ change เกียร์นะคะ จากเกียร์สูงแล้วลงมาต่ำเลย อย่างเช่นแบบเข้าสี่อยู่ดีๆลงสองอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติถ้า change เกียร์แบบรถที่ไม่มี Assist Slipper Clutch นะคะ บอกเลยว่ามันจะมีการกระตุกขาดความ smooth ในการขับขี่ แต่ตัว ซี บี สามร้อย อาร์ โฉม สองพันยี่สิบสอง หรือที่เรียกกันว่า New CB สามร้อย ตัวนี้นะคะ ให้ Assist Slipper Clutch มา เป็นตัวนี้เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งเลยนะ ปกติแต่เดิมเนี่ยให้มากับรถที่อยู่ในสนามแข่งเท่านั้นนะคะ แต่ Honda ให้มาในส่วนของ CB สามร้อย อาร์ นะคะ ดังนั้นเนี่ย feeling ในการขับขี่ของคุณนะคะ บอกเลยว่ามาเต็มนะคะ การต่อเกียร์ต่างๆเนี่ย smooth ขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสองส่วนหลักๆเนาะที่ให้เพิ่มมา เทคโนโลยีเด่นๆ ตรงอื่นยังมีอยู่ไหม ยังมีไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ ในส่วนของอ่าเรามาไล่ไปทีละส่วนเนาะไหนๆเราก็อยู่จากส่วนหน้าละ ในส่วนของตัวระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกก็เป็นแบบอ่าดิสเบรกนะคะ พร้อมกับ เอ บี เอส แบบ G sensor นะคะ ที่สำคัญนะตัวนี้ให้ในส่วนของตัว Radial Mount ด้วยนะคะ พร้อมกับ Caliper เนาะตัวนี้ให้มา สี่ pot เลย ดังนั้นในเรื่องของระบบเบรกเนี่ยดีมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพนะคะ ก็เป็นแบบ Upside Down เนาะอย่างที่รู้กันตัวนี้คือขนาดใหญ่ที่สุดในคลาสแล้วนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งไซส์นี้คือไซส์เดียวกันกับ หกห้าศูนย์ เลยนะคะ รถบิ๊กไบค์ให้มายังไงนะคะ เจ้า ซี บี สามร้อย โฉม สองพันยี่สิบสอง ให้มาเหมือนกัน เด่นมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกหลังนะคะ ระบบเบรกหลังทางด้านนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะคะตัวดิสเบรกตัวนี้นะคะก็ให้ เอ บี เอส เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยตัว ซี บี สามร้อย ระบบเบรกคือดีมากๆ ให้มาทั้ง เอ บี เอส ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง ขนาดของจานเบรกนะคะอของตัว สามร้อย นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก มิลนะคะ ในส่วนของด้านหลังจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของระบบกันสะเทือนหลังนะคะนี่เอากล้องเข้ามาส่องตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะระบบกันสะเทือนหลังของตัว New CB สามร้อย เป็นแบบ monoshock นะคะ แต่ว่าเป็น monoshock ที่สามารถปรับได้ถึง เจ็ด ระดับเลยเนาะดังนั้นเนี่ยสามารถปรับให้เหมาะสมกับการขับขี่ของแต่ละท่านได้ ขับคนเดียวนะคะ อยากปรับให้แบบแข็งหรืออ่อน หรือว่าพอเวลานั่งขับขี่สองคนนะคะ มีคนร่วมทริปไปด้วยก็สามารถปรับให้สมดุลได้นะคะ ตามการใช้งานเลยค่ะ เหนื่อยละนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เป็นตัวออปชันที่ให้มาของ ซี บี New CB สามร้อย อาร์ โฉม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ในส่วนของราคา บอกไปแล้วว่า ราคาเปิดตัว Honda อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ที่ชาญยนต์นะคะ ก็ขายราคาเดียวกันเท่าเปิดตัวเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ในส่วนของเงินผ่อนนะคะ ของเราดาวเริ่มต้นที่อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เนาะจำตัวเลขง่ายๆ อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน อัตราดอกเบี้ยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ใช้อัตราดอกเบี้ยเหมือนรถบิ๊กไบค์ได้เลย นั่นคือคิดอัตราดอกเบี้ยแบบรายปีค่ะ ดอกเบี้ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆ หารออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราวางดาวเพิ่ม ก็จะได้ในส่วนของดอกเบี้ยที่ถูกลงนะคะ ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจเนาะอยากเป็นเจ้าของก่อนใคร ขับก่อนใคร บอกเลยว่าขับก่อนใครมันฟินกว่าแน่นอนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ จับจองกันได้ อะไรนะ อ๋อ สิบ ท่านแรกนะคะ สิบ ท่านแรกที่จองกับทางชาญยนต์เนาะ เรามีหมวกกันน็อกนะคะ แบบคอลเลกชันแท้ๆของ เอช ทู ซี นะคะ จอง หนึ่งพัน บาท รับรถ สิบ ท่านแรกเนาะ จะได้หมวกคอลเลกชันของ เอช ทู ซี แถมให้ฟรีๆนะคะ มูลค่าของหมวกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ คุ้มมากๆนะคะ รถก็ได้ไปขี่ แถมหมวกที่ให้ไปยังเป็นหมวกคอลเลกชันแท้ๆอีกนะคะ สนใจก็อย่าลืมสอบถามรายละเอียดได้ที่ชาญยนต์ทุกสาขาเลย หรือว่าทักเซลล์พี่นกได้นะคะอ่ะวันนี้ให้ดูกันแบบเต็มๆละ เซลล์พี่นกนะไปละ เดี๋ยวให้น้องแอดมินพาดูรถอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะดูได้เลยค่ะ ทั้งสามสีเลยค่ะ